สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิว่าจะบ่ลงไทยเนาะพี่น้อง แต่กะมันก็เดินดีอยู่เด้แหละของออ้อยกะ ของออ้อยก็ให้เป็นติดบนเนาะจ้ะ เพิ่นก็ให้ติดบนเนาะ แต่เพิ่นก็ให้เน้นบนจั่งซี้นะ ติดบนล่างอะแหละ แต่เพิ่นก็ให้เน้นบนเด้อพี่น้อง ไทยเด้อจ้ะ ให้เน้นบน 110 หน่วยเนาะ สองตัวมาตัวสินะจ๊ะ บางทีก็มาทั้งบนและล่างสินะ มาทั้งสองตัวจั่งซี้นะจ๊ะ แต่กะยายจิจะลงในคลิปเดียวกันเด้อจ้ะ กับสูตรเลขเด่นติดบนล่างเนาะ อาจารย์คนใจดี อจิเนาะ แล้วก็ออ้อยด้วยนั่นแหละ ด้วยกันเนาะ แต่จะให้ดูของออ้อยที่ว่าเขาเข้าตัวไหนแบบนี้นะ สถิติเขาของเขานะจ้ะ ยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ วันที่ 1 เนาะจ้ะ เป็นของวันที่ 1 เด้อพี่น้อง มันก็จะเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่น้อง อคนใจดีเนาะ ชนกับยายจิเนาะ ชนกับยายจิไม่เข้าเลย 7 เนาะ ไม่มาเลย มันก็จะมาตัวนี้เด้อจ้ะ อคนใจดีไม่ปักหลักเด้อจ้ะ มาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้ะ มาได้ทุกหลักสินะ คือติดบนล่าง อยู่ในนี่แหละพี่น้อง อาจารย์คนใจดีมา 6 เนาะ ก็ 46 เนาะ แล้วก็มา 191 ติดบนล่างนะคะ ไม่ปักหลัก แต่ 7 ที่ชนกันกับยายจิไม่มาเนาะ แต่ยายจิมา 2 ไม่ปักหลักก็คือเป็นหลักร้อยเนาะ ออ้อย ออ้อย ให้เด่นมา 2 กับ 0 แต่แกบอกว่า แต่แกเด่น 0 เนาะ ไม่มา แต่ 2 เป็นตัวรอง แกก็บอกว่าให้เน้นบนมากกว่าล่าง แกบอกสินะจ๊ะ ก็หมายความว่าตัวรองแกก็มา 2 เนาะจ้ะ ไม่มาตัวเด่นเพิ่นเนาะ ก็มา 2 เนาะจ้ะ เพิ่นให้เน้นบนเด้อจ้ะ อเกียง 4 กับ 5 มา 4 พี่ พุ้นน่ะพี่น้อง มาอเกียงพี่หลัก อเกียงเข้า 4 นะคะ เป็น 46 เด้อจ้า อเกียงนะจ้า เดี๋ยวงวดนี้ยายจิจะให้เบิ่งก่อนนะจ้ะ ยายจิจะให้เบิ่งของ ของสถิติของอวันเนาะจ้ะ เพิ่นก็ให้ 0 2 กับ 0 เนาะ มันก็มา 2 เนาะจ้ะ ก็เท่ากับว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าวิ่งเน้นบนเนาะ ในสองตัวเพิ่นนี่ประกาศบนล่างอยู่ แต่ให้เพิ่นเน้นบนเด้อจ้ะ ก็มาเท่ากับถูกมาหลักร้อยเนาะพี่น้อง งวดสิมานี่เพิ่นให้ 8 กับ 6 เด้อจ้ะ ให้ 8 กับ 6 เด้อจ้ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า อันนี้ออ้อยนะจ๊ะ ไทยวันที่ 16 เด้อจ้ะ 16 ก.ค. 68 เด้อจ้ะ ให้ 8 กับ 6 เด้อพี่น้อง ว่าจะมาตัวไหน มาบนล่างนั่นแหละ แต่เพิ่นเน้นบนเด้อจ้ะ มากกว่าล่างเด้อจ้ะพี่น้อง 8 กับ 6 จะมา 110 หน่วยไหม บนเด้อจ้ะ อยู่ในนี่ล่ะ เพิ่นว่าหามากก็อยู่จั่งซี้ล่ะ บางทีก็มาทั้งบนและล่าง เพิ่นว่าซี้นะจ้ะ จ้า แล้วยายจิก็จะแคปหน้าจอเด้อจ้า นี่นะ ให้ไปแล้วนะ ออ้อยนะ คือแล้วเลยเด้อพี่น้องนี่นะ คลิปนี้ใบนี้แผ่นนี้ก็คือลงให้แล้วเด้อจ้ะ ต่อไปยายจิจะลงของไม่ปักหลักของ อคนใจดีนะคะ กับยายจิเด้อจ้ะ ว่าจะไปไหนมาไหน ไปยังไงมายังไงเนาะจ้ะ จ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ยายจิลืมให้เนาะ ลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนายายจิลืมให้เด้อจ้ะ เพราะว่ายายจิจะมีเด่นตัวเดียวเลยจั่งซี้นะจ้ะ เด่นตัวเดียวแบบนี้นะพี่น้อง เด่นตัวเดียวเลขวิ่งไปเลยแบบนี้นะ ให้ตัวเดียวถูกก็ถูก ผิดก็ผิดจั่งซี้นะ บนล่างจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าจะสิบอกว่าล่าง มันก็ลงล่าง จะบอกว่าล่าง มันก็ขึ้นบนจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าว่าบนบัดลงล่าง ยายจิก็เลยบ่การันตีว่าล่างหรือบน มันก็ให้มันมานำกัน คือว่าติดทั้งบนและล่าง ถ้ามันมานะ ยายจิจะบอกลาวพัฒนาก่อนก็ได้เด้อจ้ะ ยายจิลืมเด้อจ้ะ ลืมว่าจะลงสู่คลิปยายจิเองนะ ยายจิก็ลืมเด้อจ้ะ ลาวพัฒนา วิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวนะจ๊ะ ยายจิได้ 0 เด้อจ้ะ วิ่งตัวเดียวคือ 0 เด้อจ้ะ ลาวพัฒนาวันที่ 16 ก.ค. 68 เด้อจ้ะ ยายจิลืมลงให้จั่งซี้นะจ้ะ ยายจิก็เลยจะมาลงนำไทยเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดเพิ่นมาเบิ่งไทยเพิ่นกะจะรู้เนาะจ้ะว่าเลขวิ่งยายจิตัวเดียวเนาะจ้ะ ได้ 0 เด้อจ้ะพี่น้อง ลาวพัฒนาจ้า ตอนนี้ก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงสูตรของสูตรเลขเด่นติดบนล่างเนาะจ้ะ ไทยเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายจิจะมาตรงนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วยายจิจั่งจะจัดใหม่เด้อจ้ะ จัดหน้าจอใหม่ให้เด้อจ้ะ ไทย 16 ก.ค. 68 โอ้ แต่จิทำไงเนี่ย 68 สูตรเลขเด่นติดบนล่าง ติดบนล่างเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีเนาะจ้ะเนาะ อ.คนใจดีเด่น อ.คนใจดีเด่น 460 460 ยายจิเด่น 046 ได้ตัวเดียวกันเลยจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ อ.อ้อยก็ได้ 8 กับ 6 เนาะ เดี๋ยวยายจิจะลงตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็ อ.อ้อยเด่น 8 กับ 6 อันนี้คือเป็นไม่ปักหลักเด้อจ้ะ มันมาได้ทุกหลักนะพี่น้อง มันก็เลยการันตีบ่ได้ คือกันกับ อ.เกียงนี่แหละ อ.เกียงเนาะ อ.เกียง อ.เกียงเด่นเนาะจ้ะ เด่น 8 กับ 9 อันนี้ก็คือยายจิจะทำเป็นตัวชนเด้อจ้ะ ไม่ปักหลักสักคนเด้อจ้ะ จักอาจารย์เลย บ่ปักหลักจักอาจารย์เลยเด้อจ้ะ ไม่ปักหลัก เพิ่นบอกว่าจะลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว ลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว ยายจิมันกับโดดใต้โดดเหนือนะ ก็ให้เอฟซีพิจารณาเอาเด้อจ้ะ เด่นชน เด่นชนเนาะจ้ะถ้าเอาสามอาจารย์เด่นชน ยายจิก็จะให้เป็น6เด้อจ้ะ6เด่นสุดๆเลยเด้อจ้ะ ยายจิว่านะ แล้วก็รองนอกนั้นก็จะเป็นร่องเด้อพี่น้อง ถ้าออกเกียงเข้าเนาะออ้อยเข้าก็เป็น8พี่น้อง เด่นชน6เด้อจ้ะ FC ก็สิว่าหลายแล้วเนาะเด่นชน6เด้อจ้ะ สามอาจารย์6นะ นอกนั้นก็จะมี แบบเป็นให้เป็นถ้าคิดว่าเป็นร่องเด้อพี่น้องอันนี้คือ6ตัวเด่นแล้ว รองก็จะมีเป็น0 2อาจารย์เนาะ4 2อาจารย์8 2อาจารย์ เอาแบบนี้ไหม แล้ว9ไม่ต้องมีเลยเนาะพี่น้องเนาะ รอง0กับ4เด้อพี่น้องเด่น6อันนี้ก็คือเป็นรองชน8 2อาจารย์เนาะ9ไม่มีชน ไม่มีชนเนาะเพราะฉะนั้นก็แค่นี้แหละพี่น้อง จ้ายายจิขอให้ FC ที่น่ารักน่ารักของยายจินะจ๊ะจงโชคดีนะคะทั้งไทยแล้วก็ตำลาวนะคะ ไม่ปักหลักนะจ๊ะ ออ้อยอเกียง จ้า ให้แค่เป็นแนวทางด้วยจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายจิด้วยนะคะเลือกเอาด้วยจ้า ชอบตัวไหนตัวชนกับตัวรองด้วยจ้าไม่ปักหลัก จะติดได้ ทุกหลักทั้งบนและล่างเลยจ้าอยู่ในนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ